เอาแล้วนะครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผม DARUMA นะฮะวันนี้เรามาเล่นเกม The Forest กันนะครับ วันนี้เสียงอาจจะเบาแล้วก็เสียงแหบไปหน่อยนะครับ เพราะว่า ไมค์ก็เปิดเบานะครับบวกกับเสียงลมเสียงรอบข้างเลยนะครับทำให้ การอัดคลิปมันเป็นอะไรได้อย่างที่ยากลำบากมากเลยนะ <laughs> ยังไงซะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากอยู่แล้วก็ขอให้รับชมให้สนุกนะครับ คลิปนี้ก็ตั้งใจทำมาอีกคลิปหนึ่งเลยนะครับ ของ part ที่ 3 นะ โอเค เป็นไงก็ไปดูกันเลย โอเค มากันเรียบร้อย 3 ตี้หมูเห่า โอ้โห พี่ยกมือ เฮ้ย
เมาส์พี่อย่าง
นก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 
เมาส์พี่แม่งแบบหันแบบเชี่ย The Flash มากเลย เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและนี่คือThe Forest นะครับ episode 1กับพวกเราชาวเขานะครับ ชาวเขาไหนส่งเสียงหน่อย
คาเมลตุพุช
<laughs> อะไรวะเนี่ย ชาวเขาชาวเขาหรือชนเผ่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยเจอหมู่บ้านพี่
ไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูด
มันอยู่หน้าเราตั้งนานแล้วนะ มันก็อยู่หน้าเราตั้งนานนะ
<laughs> พี่มันเดินเก็บของอยู่เนี่ยไม่ต้องพูดเราต้องหาผ้าไปเยอะๆเพื่อที่จะไปใช้สำหรับถ้าแบบเราฟาร์มไปฟาร์มมาแล้วแบบคนป่าแม่งเดินมาเนี่ยทำไงวะ
เชี่ยเนื้อ คนเต็มเลยพี่
สู้พี่สู้
ยิงแม่ง ยิงแม่งเลย
เรามีแต่ขวานงงๆง่อยๆนะเว้ย
ปาแม่งเลย
ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มันน่าจะมีแบบกล่องนี่ไงพูดปุ๊บเจอปั๊บเลย มันคือกล่องน้ำนั่นเอง
นี่ไงกองโป๊
มันคือกล่องขวดน้ำ
ผ้าเยอะมากพี่แถบนี้นี่
ใช่ผ้าเยอะโคตรๆอ่ะ
โอ้โอ้
อุ้ย
มีอะไร drop มีอะไร drop โอ้น้ำโค้ก โอ้น้ำโค้ก
มันคือโอ้โหน้ำโค้กเป็นของเรา
สับแม่ง
มันเป็นของเราเท่านั้นเหรออุ้ยมีเชือกด้วยมีเชือกด้วยมีเชือกด้วยเฮ้ยเชือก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 เก็บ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 
โอ้ ยน้ำโค้ก เก็บให้หมดเก็บให้หมด
มันเป็นของเรามันเป็นของเราเท่านั้นเรา
มันคือของเราหมดเลย
นะคะ ใช่มันคือของเราทั้งหมดในเรา
เอ๊ะพี่
ใช่เมื่อกี้
มันครับมันกดเลขอะไรนะพี่มันกดอะไรนะ
ไอ
กด I กด I I C U I love you
ไอ้ย่า I see you ไว้เข้าแต่ถ้า I love you ไว้ให้เธอ
เยโด
คิดสดๆไม่ได้จด สดทุกบาทเฮียเต้
เอ้ย กูเดินมาคนเดียววะเราไปหาพื้นที่สร้างบ้านดีวะกวางว่ะพี่กวาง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 
อยู่ในป่าดิบชื้นเฮ้ยเชี่ย
มินิมอลป่ะพี่
เฮ้ยพี่
เฮ้ยกวางกวางกวาง
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นหนึ่งวิหนึ่งเจ๋อ
ไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
เดี๋ยวพี่มีฉมวกพี่มีฉมวกพี่มีไม้จิ้มพี่มีไม้จิ้ม
ผมก็มีปาเลยพี่ปาเลย
เฮ้ยโดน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 
โดนว่ะโดนโอ้โหสุดจัดครับ
เฮ้ยวันแรกเรามีเนื้อกวางกินเลยว่ะ
เป็นลมมีเนื้อกวางแล้วพี่
โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวรอไอ้ก้ามาอ้าวเฮียสอบเฉาะไม่ทัน
ซอ อ้าวเหี้ยไม่ทันละ
ปะเฮ้ยพี่โคตรแม่นว่ะเฮียโคตรตึงอะดิ
หอกมันค้ามไงนะพี่
หอกใช้ไม้สติ๊ก2 อัน
โอเคถือหัวมาแล้ว
โอเคนี่
<laughs> เอาไปไหนดี
เอาเดี๋ยวเราเอาไปไว้แบบแปะบ้านอะไรเงี้ย
เอาไปบูชา
บูชา
บูชา
บูชาก็มาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอ้ยเขาเรียกว่าแบบ
พี่จะสร้าง เราสร้างตรงนี้ไหมบ้านเราสร้างตรงนี้ไหมริมทะเล
รัก
ได้หมด
เหมือนกัน
ไหนพี่
เนี่ยตรงเนี้ยริมเขาเลยริมแบบริมหน้าผาเลยอ่ะ
บนเขาเอเวอเรสต์
ก็ดีนะ มันก็ไม่น่าปีนหน้าผาได้อยู่แล้ว
เออ แต่อีกหน่อยกูจะหลอนเสียงพวกมึงเนี่ยแหละ
ถ้าตกน้ำไปนี่เราตายไหมพี่
ฮะตกน้ำเราพี่คิดว่าถ้าเราตกน้ำยังไงเราก็แบบไม่ไหลไฟก็ไม่ไหม้ว่ะ
เชเด้
แล้วถ้าติดดินนะพี่
<laughs> คุณทอง คุณทองร้องฮู้ตรงนี้ที่ว่ามันไม่ใช่ป่าดงดิบอะถ้ามันเป็นป่าดงดิบนี่คือเรามันจะไม่สุกไง
อืม ไม้
แล้ว
ไม่แก้ให้
ต้องล้มไม้
ถ้าป่าดงสุกอะพี่
กูด้วย
ต้องล้ม
ถ้าป่าดงสุกอะ
ฮะ
ถ้าป่าดงสุกอะพี่
ป่าดงสุกก็อาจจะกินได้ถ้ามันไม่สุกก็คือมันกินไม่ได้ไง
ต้องล้มไม้ต้องล้มไม้ต้องล้ม
ถูกป่ะ
อืม
เออไปช่วยกันแก้เลยให้กูเฟียว
อ๋อ <laughs> ไม่พี่
<laughs> กู เฟียวอยู่คนเดียว
สุขสุขสุขที่แบบหมายถึงแบบเราทำอะไรเราก็ยิ้มเสมอใช่ไหม
โอ้โหคนละเรื่องเลย
<laughs>
คนละอย่างเลย
ไม่ลม
เฮ้ยนกตายได้นกได้นก
อุ้ย เฮ้ยเก็บขนเก็บขน แต่พี่ ทำสิ่งที่เรียกว่า กำสะพุงก่อนกำสะพุงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว
กำแพงมันอันไหนวะ กลางอาณาเขตแล้วพี่กลางอาณาเขตแล้ว เดี๋ยวเราค่อยแบบมา ทำประตูกันทีหลังตอนนี้เราแบบป้องกันตัวเองไว้ก่อน
ใช่ วันแรกเราต้องรีบแบบรีบสร้างละไม่งั้นนี่เรามีสิทธิ์แตกกันได้ ภายใน3 คืน
เออ
บอกเลย
ใช่ แต่กระจายเลยอ่ะ
จริงๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แม้ไม่ใช่ริวจิตสัมผัส
เออไม่เชื่ออย่าดูลบ
คนป่ายิ่งโหดๆอยู่นั่นแหละ
ใช่ ใช่แม่งตียากตายยากชิบหาย
คนป่าไม่ได้มาล่าเราหรอกพี่แต่
จริง
เราแบบเราต้องแบบสร้างบ้านให้แบบว่าสร้างบ้านให้ก่อนมันมืด
เราหากมีมาล่าคนป่า
ใช่ไม่งั้นเราแตกนะฮะบอกเลย
เฮ้ยเอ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 ้ย
ใช่
เพิ่มไมโลมอีกแล้วเลย
ผมตาย
ทุกคนมักแต่ไมโลม
ผมตาย ผมตาย
เฮ้ย
ผมตาย
เฮ้ยมาชุบ
เฮ้ยเฮ้ย
ได้บอกว่าชุบได้บอกว่า
ผมตาย
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยมันตายเพราะอะไรอะ
เออ
นี่
มียาไหมมียาไหม อย่าตัดไม้ใส่หัวกันสิ
โอเค I'm sorry นะน้อง
กดกินอะไรหรือเปล่ากล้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 า
ผมหลบผมหลบ
เราไปกินอะไร
เออ
เราไปกินอะไรลงไป
เราบ้านสร้างบ้านเสร็จปุ๊บเราจะทำที่ safe กันต่อ
จริง
มาพี่ช่วยพี่ช่วย
จริง
คืนสองเราต้อง
กล้ากล้ามาตัดฝั่งนี้ฝั่งนี้ตัดฝั่งนี้ตัดฝั่งนี้เดี๋ยวมันล้มใส่บ้าน
อุ้ยอะไร เนี่ยอยู่เขต
จนอะไรมา
เกิดอะไรขึ้นอาจจะมีตายได้
เออ มันอาจจะมีตัวยิงธนูใส่ก็ได้ เฮ้ยเหลืออันเดียวเหลืออันเดียวเหลือเดียวเหลืออีกวันเดียว
โอเคโอเคโอเค เก็บ แค่บานเดียวเราก็จะอยู่ในความเป็นจริง
แล้วเราก็จะขยายอาณาเขตถ้าเราเฟื่องฟู
โอ้ยอะไรอีก โอ้แตกแล้ว
กิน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 
โหเหลือแท่งเหลืออีกอันเดียวเอง
โดนอะไรวะ เดี๋ยวเราจะทำหน้าที่ สุดความสามารถ โอเคไม่ล้มต่อ
ล้มไม้
ไปด้านทิศที่
ที่เอาใส่ที่แบวใส่อ๋อเขาเดินเบียดกูเนี่ย
โอเค
โอเคเรียบร้อยต่อไปก็คือการไปวางบ้านเอาไว้ข้างในครับ
เรียบร้อย
กิ่งไม้
โอเคผมแตกเพราะอะไรวะ
อ้าวไม่กินข้าวหรือเปล่า
ไม่พี่
น้ำหรือเปล่า
เลือด น้ำ
น้ำก็มีนะ
ติดพิษ มานาหมด
เออติดพิษหรือเปล่ามานายเกี่ยวด้วยหรือวะ
พิษ
เลือด
อาจจะติดพิษ
สีแดงอ่ะสีแดง สีแดง
อ้าวใครมายืนบังกูเนี่ย
น่าจะได้ฟาร์มหายากันต่อเนี่ย
สีแดงผมว่านะพี่สีแดง มี
มันบังเข้าไปในบ้านได้ไงวะ
โอ้โหยากระป๋องไม่มีแล้ว
โอ้ย <coughs> โอ้โห
อันนี้จริงผมจำได้ตอนที่เล่นแรกๆมันมีแมงมุมด้วยไม่ใช่เหรอพี่
ฮะ
แมงมุมอ่ะตัวเล็กๆอ่ะมันจะกัดเราเรายังมองไม่เห็น
มันไม่ใช่กินเฮลไม่ใช่กินเฮลใจเย็นนะ
จริงพี่มันมีจริงพี่แมงมุม
ใช่วะ
ไฟนี่มันอยู่ตลอดไหม
ไม่ตลอดหรอก
โอ้โห
เนี่ยเรายังต้องมาเติม ยังมีที่นึงที่เราไม่ได้ทำ
นี่แฟร์ก็หมดแล้ว
หอคอยไงล่ะ
จริงเราต้องทำปราสาท นอกจากจะหอคอยแล้ว
เรายังไม่เจอ
เราก็ต้องมีปราสาท
พวก
เฮ้ยได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ยเสียง เหมือนได้ยินเสียงผีของเอเลียนะ
จริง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  พี่ไม้ก็อยู่ด้านล่าง
พี่ไมค์แกก็ไอ้นี่ ความตื่นเต้นมาแล้ว โอ้โหอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวหิน
ขาดหินหนึ่ง หินด้านล่างหินด้านล่าง
เฮ้ยจ้ะ
เหมือนมันกำลังมาแต่เรามีบ้านแล้ว
ใช่เรามีบ้านเรามีที่อยู่ สำลองกองแกง เกิดอะไรขึ้น
ไม่มีธนูอ่ะ แฟร์นี่มันใช้ยังไงนะ
น่าจะต้องดึง มีแค่3อันนี้เนี่ย
เอาเผลอไปกดใช้ซะละ
โอ้ย
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงคนป่าคนป่าตรงแฟตรงแฟ
เฮ้ยเฮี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 ย
เออ <chuckles> เฮ้ยมันทำร้ายไม้
เฮ้ยระวังมัน พังบ้านนะ
แบบนี้ต้องลน พลังไฟ
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งหาของหาของ
แล้วมัน เราบวกไหม เราบวกไหมเราบวก
โอ้โห พี่จะตาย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 
พี่อยู่ไหน
ลงบวกเลย
พี่กินข้าวก่อนพี่กินข้าวก่อน
เร็วเร็วเร็ว
ดูมันคิดดิ
โยแมน
<coughs> กูอยู่นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ออกโอ้ยมันมองหน้า มันมองหน้าเหมือนมันกำลังจะกระโดดมา
มันคือพายสมิงเว้ยมันคือพายสมิง
เฮ้ย มาอุ้ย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 เจ็บเจ็บเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตก
อูกาอูกาอูกา
เกือบแตก
ติดไฟไป
ไปตาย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 
เกือบแตก สวยสวย เพื่อ
นี่ไงนี่ไงมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีพี่
ใครมีเลือดบ้างใครมีเลือดบ้าง
พี่ไม่มีพี่ไม่มี
อ๋อ
เฮ้ยมันรอดมันรอด
นี่มันมาพี่ตัวบอสตัวบอส
มันรอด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 
ตัวบอสตัวบอส
เฮ้ย
ตายไปติดไฟติดไฟไม่ ตายมันตาย
ตาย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  เอาไปแบกแบกเข้าไปเดี๋ยวพี่แบกเดี๋ยวพี่แบก
โอเคโอเค
เอาไปเอาเข้าไปเข้าไปของกินของกินของกิน
ให้มันกินได้ป่ะพี่
ของกินของกิน
ไม่ได้ต่างอะไรเลย
โอ้โห
เฮ้ยอาหารพี่จะหมดอาหารพี่จะหมดอาหารพี่จะหมด
อาหารมุมด้วยอาหารมุมด้วย
ไปใครก็ได้สักคนไปเอาไม้เล็กเอาไม้เล็กเอาไม้เล็กพี่ใส่หินพี่ใส่หิน
ได้พี่ได้
โอเคโอเค นี่
คนป่าก็แค่แบบคนป่านั่นแหละแต่เรานี่คนป่ายิ่งกว่ากินเนื้อคนป่าอีกทีอะพี่
เออ
เราคือคนป่าที่มีความฉลาดมากกว่าเว้ย
จริง
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ EP ของ The Forest นะฮะ อ่ะเรียกว่า part ใหม่ก็ได้นะแต่กูก็จะต่อเป็น part ที่3โอเคนะไอ้สัสโอเค งั้นก็ขอจบ part ที่3ไว้แต่เพียงนาทีนี้นะฮะโอเค see you goodbye และระวังเป็นวงเป็นหวัดกันนะครับเจอกัน
See you goodbye เอออย่าลืมเป็น โควิดกันด้วย